กราบนมัสการพระคุณเจ้าและพระเถรานุเถระ ทุกๆรูป ทั่วประเทศไทยนะคณะสงฆ์ไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็คณะกรรมการวัด ทุกท่านของประเทศไทย วันนี้ในนามชาวพุทธนะครับ อยากจะขอความเมตตาจากคณะสงฆ์ไทยทั่วประเทศ มาช่วยปลด หนี้กยศของเยาวชนเราสี่แสนล้านบาท พวกเราจะช่วยได้ไหมผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า คณะสงฆ์ไทยเราเนี่ย สามารถทำได้และช่วยได้แต่ไม่มีใครที่มาทำจุดนี้ เราเห็นไหมในหลวงของเราเนี่ยปีนี้ท่านนำร่องอย่างมหา ให้พวกเราเห็นการเสียสละใหญ่หลวงของท่าน ท่านบริจาคที่ คืนให้กับ ราษฎรของท่านประชาชนของท่านหมื่นกว่าล้าน วันนี้ถึงคณะสงฆ์เราเนี่ยคณะสงฆ์ไทยเราถึงบางวัดมีมูลนิธิมีธรณีสงฆ์มากมาย ให้นักธุรกิจไป เช่าทำมาหากินแล้วก็มีแบ่งผลประโยชน์กันลงบ้างไม่ลงบ้างมากมายวันนี้เราควรมาเสียสละได้ไหมครับ เงินสี่แสนล้านไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหาใหญ่วันนี้เราเอาคืนบุญให้กับเยาวชนตาดำๆแล้วมั้ย โครงการกยศหนี้กยศเนี่ย ยี่สิบหกปีแล้วรัฐบาล ไหนไม่มีสิทธิ์ไม่แก้ไม่ได้ วันนี้ คณะสงฆ์ไทย ไม่ควรจะนิ่งเฉยนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ท่านทำได้แต่ไม่มีใครไปขอความช่วยเหลือวันนี้ทางกรมการศาสนาก็ดี หรือทางกองการศาสนาก็ดีหรือทางกระทรวงสาธารณสุขผมว่า ทางออกที่ดีที่จะปลดปล่อย ปลดหนี้เยาวชนบางคนตายไปรับเวรรับกรรมไปเยอะแยะบางคนก็ คืนได้บางคนคืนไม่ได้วันนี้ คณะสงฆ์ไทย มาช่วยกันได้ไหม ถ้าคิดไม่ได้ก็อยากจะให้มหาจุฬาและมหามงกุฎเนี่ยเป็นนำร่องในการปลด หนี้กยศให้กับประเทศกับลูกหลานเราได้ไหม วันนี้ขอฝากครับขอฝากถือว่าถึงวาระแห่งชาติแล้วที่คณะสงฆ์ไทยทุกคนต้องออกมาแล้ว ออกมาตอนนี้ลูกหลานเรา ได้ เป็น ศาสนิกอุปถัมภ์ท่านมาเป็นระยะป่านนี้วันนี้ถึงเวลาที่ลูกหลานเราเดือดร้อนประเทศเดือดร้อน รัฐบาลเดือดร้อน ห้าแสนล้านสี่แสนล้านเนี่ยรัฐบาลไม่มีปัญญาแล้วครับวันนี้ ขอให้คณะสงฆ์ไทยเราทุกคนมาร่วมกันได้ไหมสวัสดีครับ